Fight the dark for so long, call me Kenobi, thinking I just gotta force this song. When I get lonely, take advantage, say you hold me close, but never show me. Someone told me you can only disguise it.
สวัสดีค่ะค่ะม่อนนะคะที่ปรึกษาการขายนะคะฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะม่อนกับทีมงานก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราจะมาทำการส่งมอบนะคะ ตัวรุ่น Everest Titanium ตัวนี้นะคะ เป็นสีพิเศษนะคะ เรียกว่าสี Crystal Blue นะคะเดี๋ยวก็วันนี้ม่อนจะมารีวิวว่าลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยเราก็ทำการทำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็บริเวณด้านในก็จะเป็นตัดสีดำนะคะ ก็กระจังหน้าค่ะ จะเป็นรูปม้ามัดแตงนะคะพร้อมมีไฟ3ดวงนะคะตัวนี้ ส่วนครอบไฟค่ะ ก็จะเป็นตัวสีโครเมียมนะคะ เดี๋ยวดูชมด้านข้างนิดนึงนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบในเซ็ตของตัวชุดวิกเตอร์นะคะ เป็นคิ้วซุ้มล้อแบบ3นิ้วค่ะตัวนี้ ส่วนตัวคิ้วกระจกนะคะ ลูกค้าก็ request เป็นตัวสีโครเมียมหรือว่าสีสแตนเลสนะคะ ตรงนี้ ส่วนเข้าไปนะคะ ก็จะมีตัวครอบเบ้ารองมือจับ มีคิ้วกันสาดนะคะ ที่เพิ่มเข้ามา คันนี้ลูกค้าก็จะเน้นแต่งเบาๆแต่ว่าเน้นเรียบหรูนะคะ ส่วนตัวฝาถังน้ำมันก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ให้มัน matching กันเลยนะคะ สังเกตว่าบริเวณด้านบนนะคะ เรา wrap หลังคานะคะ ก็คือ wrap ครึ่งคันเป็นสีดำด้านนะคะ ให้รถดูมิติมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ครอบตาไฟก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสีสแตนเลสโครเมียมนะคะ ในชุดของตัววิกเตอร์นะคะ ทางด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตหลังค่ะ ครอบเข้าไปเป็นท่อคู่นะคะ แต่อันนี้จะเป็นท่อหลอกนะคะ คือไม่ได้ใช้งานได้จริงนะส่วนท่อท่อของเขาจริงๆก็จะอยู่ทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็มีตัวคาดท้ายเอเวอเรสต์นะคะ เวลาที่เราเหยียบเบรกหรือว่าถอยหลังอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีไฟ LED โชว์เพิ่มความสวยงามเข้าไปนะคะคันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะอ้อ คันนี้สังเกตว่า สีจะเงานิดนึงเพราะว่าเราทำการเคลือบเป็นตัวเซรามิกให้ลูกค้าเข้าไปนะคะ ป้องกันในเรื่องของรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ ทำให้ฝุ่นไม่เกาะรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็เพิ่มความเงางามรักษาสีรถได้ถึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ
Fight the dark for so long, call me Kenobi, thinking I just gotta force this song. When I get lonely, take advantage, say you hold me close, but never show me. Someone told me you can only disguise and be pretend. Tears manifest sometimes, my only friend. You never see them again, they hide behind the mask. Thinking you're winning with all of your winning, but I got the last laugh. I can't lie to you.